บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดแจ็คถูกเหมาะครับ อ่ะ วันนี้ เอ่อเป็นข่าวนะครับยาบ้า ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราก็บอกกันนะว่าอะไรนะ เดิมเนี่ยนะครับกฎกระทรวงบอกว่ากำหนดไว้ไม่เกินสามารถครอบครองยาบ้าได้ไม่เกินห้าเม็ดอะไรเงี้ยนะ ให้ถือว่าเป็นผู้เสพ อันนี้ไอ้คนเสพไอ้คนขายก็บอกโอ้ยอย่างนี้สบายเลย เอามาเอามาขายทีละห้าทีละห้านะเวลา เจอตำรวจจับเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ตกเป็นผู้เสพ อันนั้นก็ว่ากันไป ซึ่งจริงในในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยไม่จำเป็นว่าห้าเม็ด แล้วจะเป็น ผู้เสพเสมอไปนะครับ หรือแม้กระทั่งเม็ดหนึ่งแล้วจะเป็นผู้เสพเสมอไป อันนี้ไม่จำเป็น มันอยู่ที่อะไรพฤติการการครอบครองว่าเอ๊ะในจังหวะนั้นเนี่ย มันมันครอบครองไว้เพื่อขาย ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันครอบครองไว้เพื่อขาย ก็ก็โดนก็โดนเอ่อจะเอ่อมีเอ่อเมทแอมเฟตามีนไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ ก็โทษหนัก เดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องนี้เราเราค่อยมาคุยกันนะครับ แต่นี่เป็นเรื่องข่าวนะครับ เอ่อเป็นข่าวของนะครับ โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นางสาวตรีชฎาศรีธาดานะครับ เป็นโฆษกนะครับ ฝ่ายการเมืองเขาบอกว่านะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ได้ ประกาศนะครับ ประกาศกฎกระทรวง ล่าสุดเลยนะครับ ลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็มีผลมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการครอบครองยาบ้านะครับ ก็คือนะครับการครอบครองยาบ้าไม่เกิน หนึ่งเม็ดนะ ไม่เกิน หนึ่ง เม็ด หรือถ้าเทียบเป็นน้ำหนักนะครับ ก็มีน้ำหนักสุทธิไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ว่านะครับ มีไว้ครอบครองเพื่อเสพให้นำตัวเนี่ยนะครับ ไปบำบัดรักษานะครับ หากเกินกว่านี้ ให้ถือว่ามีไว้เพื่อจำหน่ายจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแก้จากเดิมเนี่ยเป็นไม่เกินห้าเม็ด คือตอนนี้ถ้าหนึ่งเม็ดนะครับ ก็โอเคเป็นผู้เสพ แต่ถ้าเม็ดครึ่ง <laughs> เม็ดครึ่งนะไอ้ครึ่งเม็ดนะ เม็ดครึ่ง ท่านจะถูกสันนิษฐานโดยข้อกฎหมายเลยนะครับ ว่าเม็ดครึ่งเนี่ย ท่านมีไว้เพื่อจำหน่าย ส่วนท่านจะจำหน่ายไม่จำหน่ายเฮ้ยทนายผมมีไว้เสพจริงๆ แต่ว่าแหมนานๆจะออกจากบ้านทีก็ซื้อตุนไว้ ซื้อตุนไว้เม็ดสองเม็ดไอ้นั่นไอ้นั่นก็ค่อยไปว่ากันในทางคดีอีกทีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่านะครับเอ่อเป็น บันทึกท้ายกฎกระทรวงนะ เขาบอกว่าอย่างนี้โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ที่ให้สันนิษฐานไว้ว่ามีครอบครองไว้เพื่อเสพให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลซึ่ง ง่ายๆก็คือว่ากฎกระทรวงเนี้ยออกมาเพื่ออะไรเพื่อให้สอดคล้องกับ นโยบายของรัฐบาลที่รัฐบาลชุดเนี่ยมีความต้องการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังนะครับ โดยเฉพาะยาเสพติดประเภทที่หนึ่งก็คือ เมทแอมเฟตามีนนะครับก็เลยจึงจำเป็นจะต้องเอ่อออกกฎกระทรวงนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ กฎกระทรวงนะครับก็แก้ไขปริมาณยาเสพติดไว้สองประเภทนะครับก็คือหนึ่ง ยาบ้านะครับหรือเมทแอมเฟตามีนนะครับแล้วก็ยาไอซ์นะครับ ก็คือยาบ้าอย่างที่บอกไม่เกินหนึ่งหน่วยการใช้หรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมนะครับในกรณีที่เป็นเกล็ดผงผลึกนะครับมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัมนะครับถ้ามีไม่เกินนี้ให้สันนิษฐานไว้ว่ามีครอบครองไว้เพื่อเสพนะครับ อันนี้เขาก็ฝากเตือนมานะครับทางกระทรวง ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขาบอกว่าฝากเตือนไปถึงคนค้ายาบ้ายาไอซ์รายเล็กรายใหญ่ขอให้กลับตัวกลับใจรัฐบาลนี้เอาจริงจัง รัฐบาลนี้เอาจริงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมุ่งมั่นตั้งใจแก้ปัญหายาเสพติดต้องหมดไปในรัฐบาลนี้คืนลูกหลานสู่อ้อมกอดของครอบครัวคืนอนาคตให้ลูกหลานนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุผลนะครับซึ่งคือถ้ามองว่ามันมันก็ดีนะครับมันก็เราก็อยากให้มันหมดไปคือถ้ามันไม่หมดซึ่งมันก็หมดยากนะ ซึ่งมันก็หมดยากนะคือถ้ามันไม่หมดก็ให้มันลดน้อยถอยลงไปคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้นทางใช่ไหมกฎกระทรวงเรื่องกฎหมายเรื่องต้นทางส่วนเรื่องปลายทางเนี่ยผมมองว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นยาเสพติดในปริมาณมากๆมีจำหน่ายไว้ในปริมาณมากๆเนี่ย คือเรายังมีโทษประหารอยู่นะครับ คือถ้าคือถ้ามันอยากจะให้หมดจริงๆเนี่ยกฎหมายก็มีก็ยังไม่ได้ยกเลิกโทษประหารก็ต้องใช้นะครับคือโอเคแหละมันคือประหารไปบางคนบอกเอ้ยประหารไปมันก็ไม่หมดมันก็ไม่หมดมันก็ไม่หมดผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่หมดแต่ผมก็เชื่อว่านะครับมันก็ต้องดีขึ้นมันก็ต้องลดลงเพราะไอ้คนที่มันจะเข้ามาสู่วังวนจำหน่ายเนี่ยในกรณีล็อตใหญ่ๆเนี่ย คือโอเคถ้ามันผ่านได้มันก็รวยแต่ถ้ามันมันถูกจับแล้วมีพยานหลักฐานแน่นหนาเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดจริงก็ประหารไปนะครับมันจะได้แบบสะกิดใจเตือนใจกันบ้างนะครับก็ฝากไว้นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ ส สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน